ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้งนะคะ สัปดาห์ที่แล้วพันแสงรุ้งนำเสนอเรื่องราวของพี่น้องไทยใหญ่ ว่าด้วยเรื่องเขาเป็นใครมาจากไหน สถานการณ์โดยรวมๆปัจจุบันเป็นอย่างไร รวมทั้งได้รับรู้ว่าอัตลักษณ์ของพี่น้องไทยใหญ่มีอะไรบ้าง สัปดาห์นี้พิเศษมากขึ้นค่ะ เราจะเรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยใหญ่ ด้วยการเรียนรู้ผ่านการแสดงชุดหนึ่ง ที่เรียกกันว่า จ๊าตไต หรือจ๊าดแซงไต เป็นศิลปะที่รวบรวมศิลปะทุกแขนงเอาไว้ด้วยกัน น่าสนใจและจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง ต้องติดตามค่ะ จ๊าตไต มหรสพครบเครื่องของคนไทยใหญ่ ท่วงท่าร่ายรำ บทเพลง ดนตรี เวที ฉาก จ๊าตไต ศิลปะบันเทิงที่อยู่เคียงข้างพี่น้องไทยใหญ่ ทั้งยามทุกข์ สุข เศร้า
มันมีบางสิ่งบางอย่างที่บอกว่าเราคือใครเรามาจากไหน
ติดตามในพันแสงรุ้งนี่ก็คือวัดเปียงหลวงค่ะ อยู่ที่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเวียงแหงประชากรส่วนใหญ่เป็นคนไตจากรัฐฉาน จ๊าตไต ถูกประดิษฐ์คิดค้นขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก หลังจากนั้นหนึ่งปีก็เผยแพร่แสดงทั่วไป จุดกำเนิดครั้งแรก ณ เมืองสีป้อ มาถึงวันนี้แสดงกันมาแล้ว หกสิบหก ปีค่ะ รัฐฉานมีอาณาเขตติดต่อชายแดนไทยบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย พ่อเฒ่าอเจยะจากเมืองสีป้อทางภาคเหนือของรัฐฉานเป็นผู้คิดค้นการแสดงจ้าไตโดยหยิบเอาเครื่องดนตรีของไตมาผสมผสานกับบทเพลงโบราณแล้วนำขึ้นแสดงบนเวทีทั้งร้องเล่นเต้นฟ้อน ซึ่งถือเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับชาวไตในสมัยนั้น
เมื่อเมื่อก่อนนี่มันมีอีกเก็บมันเป็นความหลงฟังเด้อ ทอมรู้ ลูทุเมียสาน้ำหน้าเรียกต่อเท่าคุเศร้านาทอมลีลี
ความหลงบ่มีเสียงดนตรีมีแต่คำร้องเฉยๆ
เออมีแต่คำร้องนั่นน่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นจัดไต
เออจัดได้ก็มันมีดนตรี
มีดนตรีด้วย ป้าเครือคำเคยเป็นนางเอกจ้าไตค่ะเกิดที่รัฐฉานแต่เข้ามาอยู่เวียงแหงสามสิบห้าปีแล้วทุกวันนี้อาชีพหลักคือขายของตามตลาดนัดป้าเครือคำเล่าบรรยากาศจ้าไตที่บ้านเกิดให้ฟังค่ะ
มืดมืดมาก็ไปละ มืดมืดมาก็ไปละ ไผก็ไผผ้าก็มีที่เมฆอยู่นี่นะมันก็เป็นวันป่าวันเถินเต้ เออ มันก่อมจื้อเวียงเลยแหละ เออก็เฮ็ดต่อไปต่อไปมันเมื่อเมื่อเหลียวเนี่ย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เกิดเหตุการณ์สู้รบระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ชาวบ้านจากรัฐฉานจำนวนมากอพยพหนีภัยสงครามเข้าประเทศไทยแถบจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย โดยมีกองบัญชาการใหญ่อยู่ที่บ้านเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ พ่อปลายเมืองลายใส อดีตทหารกู้ชาติไทยใหญ่บอกกับทีมงานพันแสงรุ้งว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ คณะจ้าไตจากรัฐฉานเดินทางมาที่บ้านเปียงหลวงเป็นครั้งแรกตามคำเชิญของนายพลโมเฮงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ทหารและพี่น้องไทยใหญ่ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของคณะจ้าไตที่เปียงหลวง
เขาในเขาเปลี่ยนคนทุกข้าขันเจอ ผ่านสร้างนี้เนี่ยว่าเป็นคนทุกข้าขันเจอวะเนาะวันตั้งชุดในนางจิงทุนให้คำว่าก่อนหนึ่งวันชุดนางจิงทุนให้
เริ่มแรกเลยนางจิงทุนให้คำมาก่อนหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
นางจิงทุนให้คำ ก็ไม่คอคอสอง ลุงโอเจีย
หนึ่งเก้าเจ็ดสามลุงอเจีย
เอานางคือเอานางคือคำ เอาช้างช่วย
พานางคือคำมา
เอาเขาเขามาสอนบรรลุชิด นะ
ครับ
เนื้อเจ้าไหนเป็นลูกเสืออะไรเมื่อนั้นลูกเสือเขาอยู่ไร
ตอนมาแรกๆเนี่ยพอมาปุ๊บ ก็มาสอนให้พวกทหารไทยใหญ่นี่แหละเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือบ้านเปียงหลวงสันเขาเนี่ยเป็นที่ตั้งของทหารไทยใหญ่ทั้งนั้นคนไหนมีเอ่อเรียกว่ามีพรสวรรค์คนไหนที่ชอบก็ก็ก็เป็นไปแล้วก็สืบทอดมาจนทุกวันนี้
วันดีสันติวุฒิเมธีบรรณาธิการนิตยสารสารวีนโพสต์เคยทำวิทยานิพนธ์เรื่องกระบวนการสร้างอัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์ของชาวไทยใหญ่ชายแดนไทยพม่าที่บ้านเปียงหลวง ข้อค้นพบอย่างหนึ่งที่ได้จากการศึกษาคือจ๊าตไตเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้เพื่อรักษาความเป็นไตมาโดยตลอด ทำไมถึงมีบทสรุปว่าบทบาทของจ๊าตไตเนี่ยมันคือสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ของคนไตล่ะคะ
ก็ในยุคที่กองทัพไทยใหญ่เนี่ยมาอยู่ที่ชายแดนไทยเนี่ยนะคะ จ๊าตไตเนี่ยถือเป็นเครื่องมือการต่อสู้ทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเลยที่ที่กองทัพไทยใหญ่เนี่ยให้ความสำคัญคืออนุรักษ์เอาไว้ฟื้นฟูมีการสนับสนุนให้มีการแสดงจ๊าตไตเนี่ยบ่อยมากแล้วก็มีการสั่งตัดชายซิ่นจ๊าตไตที่ยาวและดูคล้ายพม่าพยายามที่จะตัดสัญลักษณ์อะไรต่างๆเพื่อที่บอกว่าเราไม่ใช่พม่าเราเป็นคนไทยใหญ่นะคะนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่กองทัพไทยใหญ่เคยทำนะคะแต่ว่าหลังจากที่กองทัพไทยใหญ่หมดอิทธิพลลงตกจากตรงชายแดนเนี่ยชายซิ่นก็กลับมายาวกรอมเท้าอยู่
เพราะว่าคนเต้นเขายังบอกว่ามันยังสวย
ค่ะเพราะว่าในแง่มุมของคนเต้นเนี่ยเขามองเรื่องศิลปะการร่ายรำ
อ่า เออใช่เคยสูงนะนั่นเอออันนี้แหละหลังที่สุดในโลกเลยเนี่ย
ยายทูลุงแรงกับป้านูงรัตนศักดิ์เป็นแฟนตัวยงของจ๊าตไตนอกจากเฝ้าดูหน้าเวทีแล้วยังหาซื้อ วี ซี ดี ติดบ้านไว้ดูแก้เหงาด้วยค่ะ
ที่ชอบจะดูเรื่องจ้าไตเนาะ
มันก็ดึกแล้วนะคะ ก็ประมาณยันเช้าอะค่ะเขาดูเขาดูไปได้ยังไงหนูก็ยังงงอะค่ะ
ตอนดึกๆมาก็เออเขียนจดหมายว่าเออร้องเพลงให้เฮาตอนนี้เฮาตุกนะอย่างอ่ะเออนี่ละเออ
หมายถึงว่าช่วงไหนที่เราเราอยากจะฟังเพลงอะไรเราก็เขียนไปต้องบอกเหตุผลด้วย
ก็ พี่คนนี้คิดถึงแฟนมากขอร้องเพลงให้หน่อยกำลังใจ
ทำไมป้าป้าคุณยายถึงชอบ
ก็มาว่า
อ๋อมันเป็นกับเหมือนกับว่าภูมิหลังเหมือนกับสาวๆเขาดูกันตอนนี้เหมือนกับแบบเขาก็ยังสาวอยู่เขาก็ยังดูอะไรประมาณนี้อะมั้งคะเหมือนกับเพราะมันมีมานานแล้วไงค่ะ
อ๋อหมายถึง ดูแล้วหวนคิดถึงอดีต
ใช่ค่ะ
จ๊าตไตนิยมแสดงกันในงานบุญงานเทศกาลต่างๆนะคะ อย่างเช่นวันนี้ตรงนี้ก็คืองานปอยสางลอง เป็นพิธีที่จัดขึ้นที่เปียงหลวงค่ะ ที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราจะได้มาดูกันว่าการแสดงจ๊าตไตของคณะยอดแสงแรงใหม่เป็นยังไงค่ะ
อันนี้เป็นฉากเกี่ยวกับพระราชวัง อันนี้เป็นพื้นๆค่ะ อันนี้ก็เป็นจะเป็นฉากในเมือง แล้วก็ฉากนี้ก็จะเป็นในป่า เวลาหนุ่มสาวมาจีบกันอย่างเงี้ย ก็จะใช้ฉากนี้
องค์ประกอบหลักๆของจ๊าตไตมีสองส่วนนะคะ ก็คือการแสดงกับวงดนตรี เรามารู้จักเครื่อง